เออน้องลิศรับเสื้อผ้ามาจากไหนคะ เสื้อผ้าสวยมากเลยนะคะ ช่องทางไหนบ้างเถาเป่าอาลีบาบา หรือแบบ หนึ่งหกแปดแปด สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอลิสนะคะ ในช่อง Alit Alitta ค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็กลับมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามใน YouTube ว่าเออน้องลิศรับเสื้อผ้ามาจากไหนคะ เสื้อผ้าสวยมากเลยนะคะ วันนี้ลิศก็เลยจะมาแชร์นะคะ แหล่งเลือกซื้อสินค้าเสื้อผ้าแล้วกันเนาะเอาเน้นเป็นเสื้อผ้านะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ว่าไปที่ไหนบ้างนะคะ ก็ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ลิศด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ที่ลิศจะแชร์ลิศขอพูดทั้งในไทยแล้วก็ในจีนไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ พี่ๆก็จะได้แบบรู้ทั้งสองประเทศเลยละกันเนาะอย่างแรกในไทยเนี่ยที่ที่ลิศไปเอาประจำนะคะ ก็คือประตูน้ำแล้วก็แพลตินัมนะคะ ประตูน้ำเนี่ยเป็นแบบตลาดแบบเสื้อผ้าแฟชั่นที่ลิศรู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะในบ้านเราเนาะก็เวลาไปนะคะ ประตูน้ำอยู่ที่ไหนคะน้องลิศก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามของแพลตินัมเลยนะคะ มันก็จะถูกคั่นด้วยซอยสองซอยก็คือเพชรบุรี สิบเก้า แล้วก็เพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด นะคะ หน้าปากซอยเพชรบุรี สิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นตึกที่ชื่อตึกชิบูย่าซึ่งตึกนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขายเหมือนกันนะคะ ทุกคนไปเดินดูได้ แต่ชั้นบนๆเนี่ยมันจะขายผ้าม้วน เหมาะสำหรับคนที่อยากทำแบรนด์อยากไปเดินหาผ้าเพื่อที่จะเอาไปให้โรงงานตัดเย็บให้ ก็ลองไปเดินดูได้ที่ตึกชิบูย่าเนาะเข้าไปในซอยเพชรบุรี สิบเก้า นะคะ ทุกคนจะเจอกับร้านดังๆต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งแบบป้ายพรมทองป้ายอัคราป้ายมาสยาป้ายอะไรบ้างนนทวัฒน์คือแบบมีเยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้เขา decorate สวยมากเหมือนแบบร้านเกาหลีเลยนะคะ ก็ดูได้ไปเรื่อยๆนะคะ เข้าไปในซอยปุ๊บนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ มันจะเป็นเวิ้งประตูน้ำเดินทะลุไปเรื่อยๆมันจะสามารถทะลุกับอีกอะซอยเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด ได้ด้วยนะคะ ก็เข้าไปในซอยพี่ๆก็จะเจอร้านแบบดังๆต่างๆ ที่เขาเอามาขายป้ายนู้นป้ายนั้นป้ายนี้ ป้ายทีดาเสื้อผ้าน่ารักมากเป็นแบบสไตล์แฟชั่น Korea อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่แถวนั้น แล้วก็ป้ายวิสานะคะที่ที่จะเป็นเดรสต่างๆ นานาสวยๆเกาๆนะคะ ก็ลองไปเดินดูได้ หรือแม้กระทั่งป้ายอนัญญานะคะ ที่ขายกางเกงผ้าเทพที่ลิศแบบชอบเอามาขายมากๆตอนช่วงนั้นคือร้านพี่บุ๋มเนาะก็เดินไปดูได้นะคะทุกคนเออช่วงแรกๆ แนะนำว่าเดินให้ทั่วๆก่อน จะได้เห็นว่าเสื้อผ้าในแต่ละร้านค้าเป็นยังไงเหมาะสมกับเออเราไหมเราชอบแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะเดินดูได้เลย พอเดินทะลุไปอีกซอยนึงมันก็จะเป็นซอยเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด เนาะหน้าซอยมันก็จะมีแบบตึกกรุงทองที่ลิศบอกว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแพลตินัมเลย ตึกกรุงทองอันนั้นน่ะก็จะมีเสื้อผ้า มีเข็มขัดมีอะไรขายเหมือนกันลองเดินดูได้ อีกฝั่งหนึ่งของถนนก็จะเป็นตึกแบบซิตี้นะคะ ซึ่งชั้นล่างของตึกซิตี้เนี่ยมันจะมีกางเกงเยอะมากเลยทุกคนกางเกงผ้า double ผ้าซาร่าผ้าอะไรแบบกางเกงยีนก็มีนะคะ เป็นงานตัดแบบของคนไทยอย่างเงี้ยก็ลองไปเดินดูได้นะคะ ขายกันแบบราคาถูกด้วย แล้วก็เนื้อผ้าดีด้วยนะคะเผื่อเราจะเอามาขายในร้านของเราเนาะนั่นแหละทุกคน แล้วก็พอเดินเข้าไปในซอยเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด นะคะ มันก็จะเป็นซอยนรกที่เขาเรียกกัน ถ้าเราเดินทะลุไปเรื่อยๆซอยนรกอะค่ะ มันจะไปเจอแบบตึกใบหยก ซึ่งตึกใบหยกเองอะก็มีเสื้อผ้าขายเหมือนกันนะคะ ลองไปเดินดูได้ แต่ว่าลิก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่าลิไม่ค่อยได้ไปเดินถึงแบบว่าใบหยกเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเวิ้งประตูน้ำแถวนั้นนะคะ ก็ไปเดินดูเลือกเอาตามที่เราชอบอยากขายแบบไหนเลือกแบบนั้น ครั้งแรกที่ไปนะคะ survey ก่อน survey เสร็จสมมติเราจะเลือกซื้อมา มันก็จะมีกฎกติการ้านค้าเนาะว่าสามตัวต่อแบบอะไรอย่างเงี้ย บางร้านก็ครบสีครบไซส์อะไรก็แล้วแต่กฎกติกาเนาะ แต่ใดๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการต่อรองของเราอยู่ดีนะคะ ทุกคนว่าเออพี่ไม่เอาสีนี้ได้ไหมหรืออะไรก็ลองคุยกับร้านค้าดูนะคะ บางร้านก็คือใจดี เพราะฉะนั้นก็คุยได้เลย เวลาเราซื้อสินค้าเสร็จก็อย่าลืมขอบิล เพราะว่าการขอบิลหนึ่งเราจะได้รู้ราคาต้นทุน บางทีเนี่ยซื้อมาแล้วอ้าวจำราคาทุนไม่ได้ขายไปเผลอๆแบบขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมขอบิลด้วยนะคะ อย่าลืมจำร้านจำตำแหน่งที่เราซื้อมาด้วยนะคะ เผื่อบังเอิญได้สินค้ากลับไปบ้านแล้วเงี้ย คิว ซี แล้วเจอตำหนิอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอากลับมาเปลี่ยนที่ร้านค้าเขาได้ บางร้านก็สามวัน บางร้านก็เจ็ดวันอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมขอเข้าไลน์กลุ่มพี่เขาด้วยนะคะ เวลาเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่ม เวลาเขามีสินค้าใหม่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะอัปเดตในไลน์ เผื่อเราอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาบ่อยๆ ก็สามารถสั่งในไลน์ได้นะคะ มันก็จะเป็นช่องทางนึงที่เราสามารถประหยัดค่าเดินทางได้นะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่า เออ สินค้าใหม่ๆเขาลงอะไรบ้างนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแรกๆอะค่ะ ก็พยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อันนี้คือในส่วนของประตูน้ำเนาะ เล่าเหมือนจะสั้นๆนะทุกคน แต่พอไปเดินจริงอะตลาดมันใหญ่มากๆนะคะ มีทั้งงานตัดไทยด้วยงานนำเข้าจากจีนด้วยก็ลองเลือกตามความชอบได้เลย อีกตลาดหนึ่งนะคะที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแพลตินัมเนาะ ในส่วนของแพลตินัมเนี่ยคือถ้าเสื้อผ้าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงมาหน่อยนะคะ ก็ลองเลือกดูถ้ามันตรงกลุ่มเป้าหมายของเราก็โอเครับมาขายได้ แต่ที่ที่ลิศจะแนะนำเลยก็คือชั้นใต้ดินนะคะ ชั้นนั้นน่ะจะเป็นชั้นของแบบเสื้อผ้างานป้ายแบรนด์ต่างๆ คือลิศก็ไม่ถนัดงานป้ายนะ ไม่รู้ว่าจะพูดชื่อป้ายเขาถูกถูกผิดผิดหรือเปล่า แต่มันมีแบบแทบทุกป้ายเลยอะค่ะ ไม่พูดดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวพูดผิด เออ มันแหละมีงานป้ายเยอะมากเลยค่ะ ป้ายบนป้ายกลางป้ายใดๆอะค่ะ อยู่ชั้นใต้ดินหมด ลองไปเดินดูได้ว่าเราชอบเนื้อผ้าชอบงาน cutting ของงานป้ายไหนนะคะ ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะ add เข้ากลุ่มได้มีบางร้านก็จะมีแบบซื้อขั้นต่ำเท่านี้ถึง add ไลน์กลุ่มได้อะไรแบบนี้เนาะก็แล้วแต่นะคะ ลองไปเดินดูได้ชั้นใต้ดินนะคะของแพลตินัมเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพวกโบเบ้ค่ะโบเบ้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบเสื้อโปโล เสื้อผ้าออกงานเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะคะ ก็ลองไปเดินดูได้สองตลาดเนี้ยต้องบอกว่าไม่ถนัดเคยไปดูแค่รอบเดียว แล้วพอมันไม่ตรงกับแบบที่เราอยากได้ก็ไม่ได้ไปอีกค่ะ หลักๆประตูน้ำกับแพลตินัมเลยค่ะ ลองไปเดินดูได้สองตลาดเนี้ยก็คือเอาอยู่แล้วถ้าเกิดเรามาขายออนไลน์นะคะ แต่ถ้าแม่ค้าต่างจังหวัดที่แบบเอาไปขายคนต่างจังหวัดโบเบ้ก็ตอบโจทย์นะคะ ราคาดีงามเนาะโอเค ก็แหล่งเสื้อผ้าในไทยที่ลินรู้จักก็จะประมาณนี้นะทุกคนสามารถไปเดินดูได้นะคะ ส่วนฝั่งทางจีนนะคะ ฝั่งทางจีนเนี่ยตอนที่ลิศอ่ะเออไปเองอ่ะคือเวลาที่เราไปจีนนะคะมันก็จะมีไกด์พาเราไปตลาดนู่นนั่นนี่ของที่จีนใช่ไหมแต่ณสถานการณ์โควิดเนี่ยถ้าจะแนะนำให้ทุกคนไปจีนก็คงไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลิศก็จะแนะนำวิธีการหาสินค้าจากจีนมาขาย ซึ่งลิศอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกว่าสั่งยังไงได้บ้างเนาะ เพราะของลิศอย่างที่บอกว่าลิศคุ้นชินกับการที่ลิศไปจีนแล้วไปเลือกผ้าแล้วก็สั่งแล้วก็เข้ามาเองอะไรเงี้ยลิศมี WeChat ของร้านค้าที่เป็นร้านค้าจีน ถ้าเกิดร้านไหนที่เราเคยสั่งอ่ะอาจจะสั่งแบบรี restock รุ่นเดิมอะไรอย่างเงี้ยจากใน WeChat ได้ แต่ถ้าเป็นร้านร้านใหม่ๆเลยอ่ะส่วนใหญ่ก็ไม่เสี่ยงนะคะ เพราะว่าบางทีสินค้ามันไม่ตรงปกอ่ะขนาดร้านเดิมที่เราเคยสั่งทีมันก็ยังไม่ตรงปกเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่ะถือโอกาสเนี้ยขอเตือนทุกคนไว้เลยแล้วกันเนาะว่าให้ทำใจบางส่วนนะคะ ที่จะรับความเสี่ยงเวลาถ้าสั่งสินค้าจากจีนโดยที่เราไม่เห็นสินค้ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแบบเจอสินค้าที่ไม่ตรงปกได้นะคะอ่ะช่องทางไหนบ้างเถาเป่าอาลีบาบานะคะ หรือแบบ หนึ่งหกแปดแปด พวกเว็บพวกนี้ค่ะ เราสามารถสั่งแล้วก็ ship เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนี้การสั่งในเว็บต่างๆ พวกนี้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน อยากรู้ว่าทำยังไงอ่ะให้ search ใน YouTube ได้เลยค่ะ มีหลายๆคนที่เขาสอนนะคะ แล้วก็สอนแบบละเอียดด้วยนะคะ ลองไปดูได้เนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะแบบว่าเราไม่พร้อมที่จะลุยเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองแบบว่าสั่งผ่านแบบพวก cargo อะค่ะ ต่างๆที่เขาแบบรับสั่งให้ ที่ลิศเคยเห็นก็จะมีแบบของ ซี ที ดับเบิลยู ของเอ่อ China Tip for Friend นะคะ ที่เขาจะแบบเหมือนรับสั่งเข้ามาให้อะไรอย่างเงี้ย การโอนเงินการต่างๆ มันก็จะได้มีคนไกด์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้าไปหา แหล่งตามนี้ดู แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถไปจีนได้นะคะลิก็อยากจะให้ทุกคนนะลองไปจีนสักครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละค่ะ มันก็จะแบบมีช่องทางต่างๆ มากมาย หรือแม้กระทั่งในอนาคตที่เราอยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเอง อยากผลิตในจีนเพื่อแบบต้นทุนจะได้ถูกลง เราก็จะสามารถทำเองได้นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าถ้าเกิดว่ามีวันไหนที่แบบว่าเอออาจจะมาแชร์ในเรื่องของการผลิตแบรนด์เป็นของตัวเองให้พี่ๆเพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะคะ แต่วันนี้ก็คือเล่าในเรื่องแหล่งสินค้าที่ลิศรับมาก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ ถ้าใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลิศด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย